คลิปนี้มาส่งเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับตามลิสค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะความเคลื่อนไหวนะ อันนี้เป็นช่างเล็บค่ะ คุณฮวนนะคะ เราสามารถคาดหวังอะไรได้หรือเปล่าคะเนี่ยคาดหวังน้องลิซ่าใน LA สักงานได้หรือเปล่าคะ 11 มกราคมนะคะ Golden Globes ได้ไหมคะ เพราะว่าพี่คนนี้บินไปละ อันนี้ก็แอบคาดเดาแล้วกันนะคะเพื่อนๆ แต่น้องลิซ่าจะไปหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกัน แต่ว่าช่างเล็บไปแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าจะไปงานนี้นะคะ แล้วก็น่าจะมีเซเลบหลายคนไปนะ ถ้าน้องลิซ่าไม่ได้ไปพี่เขาก็คือน่าจะมีคิวทำเล็บโน่นนี่นั่นให้กับศิลปินเซเลบนะคะ เพราะว่าเซเลบพี่เขาดูแลอยู่เยอะ ล่าสุดนะคะ ได้เห็นว่าแมงเนี่ยบินละ แล้วก็จางฮยอนช่างผมก็บินแล้ว น้องลิซ่าของเราจะอย่างไร อันนี้ต้องมารอจับตามองเลยนะคะเพื่อนๆว่าน้องลิซ่าของเราจะไปหรือเปล่า น่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ได้ติดตามชมกันนะคะ ต่อมา อันนี้เป็นนักร้องชาวเกาหลีใต้นะคะ เป็นอดีตสมาชิกบอยแบนด์นะคะ เพื่อนๆวงเทเชอร์คุณบังเยดัมค่ะ ล่าสุดนะคะมีการเคลื่อนไหวที่ IG คือคุณบังเยดัมเนี่ยเปิดกล่องคำถามในอินสตาแกรมค่ะ แล้วก็แฟนคลับคนหนึ่งเนี่ยก็ส่งภาพหน้าจอของน้องลิซ่าระหว่างไลฟ์สดใน bubble มาให้เขานะคะพร้อมข้อความว่าโอป้ากำลังกินต๊อกโกโดยมีลิซ่าป้อนให้ แล้วก็คุณบังเยดัมนะคะก็เลยตอบไปอีกว่าน่ารักมากก็พูดถึงน้องลิซ่าก็เลยเอามาหวีดนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมาค่ะ แฟนคลับยังเห็น ad โฆษณาของน้องลิซ่าอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดในดูเหมือนว่าจะเป็นหลอดสีทองค่ะที่น้องลิซ่าจะโปรโมทหรือเปล่านะก่อนหน้านี้เป็นหลอดสีเขียวเอไม่แน่ใจว่าอย่างไร แต่ว่าล่าสุดเขาก็เจอจริงๆนะคะเนี่ยเจอทั้งวันสำหรับ ad โฆษณาของน้องลิซ่าเดี๋ยวคงจะได้เฉลยกันนะคะ ในวันที่ 16 มกราคมเวลา 11 นาฬิกาค่ะ เพราะว่าอย่างดรแสงสุขหรือว่าลูกชายของดรก็ถ่ายภาพกับน้องลิซ่าลงภาพกับน้องลิซ่าอยู่ 16 มกราคม 11 นาฬิกาจะได้ทราบว่าใครคือ brand ambassador ของเดทิสเต้ปี 2026 ซึ่งมีหลายชื่อมากๆรอเข้าวินอยู่จ้า และอันนี้ค่ะหลังจากที่ได้นำเสนอว่าวันนี้นะคะ TYGO ก็ยังถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็มี food truck food support ของพี่อีจินอุกหนึ่งในนักแสดงหลักที่ถ่ายภาพกับน้องลิซ่า3คนนั่นเองนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีรูปภาพนะคะจากทีมงานเป็นเมนูอาหารของกองถ่ายไทโก้วันนี้นะคะดูได้ว่าน่าทานมากๆเลยนะคะเนี่ยก็คือจากโพสต์เนี่ยเขาบอกว่านักแสดงอีจินอุกค่ะเลี้ยงทีมงานประมาณนี้นะคะ ทุกคนในกองถ่ายก็กินอิ่มกันทั่วหน้าประมาณนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าน้องลิซ่าเข้ากองหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวจากกองถ่ายไทโก้นำมาอัปเดตกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะ รอติดตามเผื่อว่าน้องลิซ่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ช่วง 11 มกราคมจับตามองได้เลยค่ะสำหรับงาน Golden Globes นะคะ ถ้าไม่ไปก็ไม่เห็นน้องลิซ่านั่นเองค่ะทุกคน อย่างไรก็มาร่วมกิจกรรมนะคะสำหรับงาน Amazing Thailand กันเยอะๆนะคะเพื่อนๆ 28 มกราคม เปิดตัวโฆษณาชิ้นใหม่ของน้องลิซ่าแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะ ติดแท็กถ่ายภาพใดๆนะคะหวีดน้องลิซ่าแล้วก็ชวน Ambassador ของเราไปเที่ยวไหนโน่นนี่นั่นนะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยค่ะ